นี่นะคะ วันนี้ปูมาทำบุญ
ของนี่ของพลอยด้วย
วันคล้ายวันเกิดนะคะ ครบรอบสี่สิบปี
ของพลอยก็ใส่ไปวางไว้ตรงยาย
อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหม
ตรงรูปยายเดี๋ยวท่านทำให้
ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะคะ แล้วก็จะมีอ่า ซุปหน่อไม้
อันนั้นดอกไม้วันแม่
เป็ดอบนะคะ แล้วก็มียำปลาดุกฟู หมูปิ้ง และนี่เม็ดขนุนปูทำเองนะคะ
ไม่ไม่ซื้อมากับเนี่ยแหละซื้อกับพี่ปูเนี่ยแบ่ง
ข้าวเหนียว
ทำบุญค่ะ
สาธุค่ะงามเหมือนดอกไม้เลยนะคะ
กายสะอาดใจสะอาด กายสะอาดใจสะอาด
งา <laughs> งามเหมือนดอกไม้ค่ะ
เป็นไงคะเรียบร้อยไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ สวยมาก
ดูมีสกุลลุนชาติด้วยนะ
มากๆเลยค่ะ วันนี้ไม่มีใครเลยนะคะ เป็นวันพุธเนาะ มาถวายเพลด้วย แล้วก็ทำบุญวันคล้ายวันเกิดด้วยนะคะ ตอนนี้ปูอยู่ที่วัดออฟฟิงเกนนะคะ แถวแถวบัวเก่า เยอรมนีนะคะ เดี๋ยวปูพาเดินชมวัดเนาะ
เข้าไปในโบสถ์เลยค่ะ เห็นไหมโบสถ์
อ่าค่ะ เดี๋ยวปูจะพาเข้าไปในโบสถ์นะคะ เดินขึ้นไปข้างบนกัน
เนี่ยจัดไว้ให้แล้วสี่สี่คนต้องนั่งระยะห่าง ถวายท่านไปเลยนี่ นี่มาดูเนี่ย
เออ
เนี่ย ชำระหนี้วัด
น้ำไฟ
น้ำไฟค่าน้ำค่าไฟก็ได้
ส่วนคนนี้มาทำบุญให้ยายนะคะ
ทำบุญค่ะ
น้ำน้ำไฟค่ะไหว้นิดนึง
ทำบุญค่ะ
สวยจังเลย มาริโอ ยกมือไหว้สิลูก บอกเออโอเค
โยมสามารถโทรได้เลย จะได้นั่น
ตามที่ผ่านมาอยากมาทำบุญค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ได้ได้ ได้คุณโปะ
จ้ะ
นี่แหละ ก็มีบุญแต่ ว่าถือมือคนมาหลาย สองเถื่อแล้วว่าว่าบอกดึงดึงดึงที่
อยู่ในถาดไหมคะ
เออเปิด
ไม่มีอะ
มองหัวมือ
อาจ้ะ
บอบอบอ
เนียนปะ ใช้ไม่เป็น
กล้องปูฟี่ด้วย
อา ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ อืม
ฉันจะกดอะไรก็ไม่รู้หนูดูที่ตรง
หืม
ถูกแล้ว เอาลงมาให้พลอยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกวดน้ำร้อน
ร้อนจากข้างล่างเออ เออ
ถวายภัตตาหารนะคะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
สาธุ
สาธุ
ไม่เล่นมือถือเก่ง อืม
ไม่
คนละที่เลย
ทำแบบได้จุ่มไปแถวอุ่น
ไปแถวอุ้มรู้นะโอ้ไปอุ้ม
เออค่ะเลยอุ่นไปหน่อย
พอเราออกมาเอาสเบิร์กสิบเจ็ดกิโล
อ่าไหนหันหลังสิมีมีถ่ายรูปค่ะ
สวยมากเลย
นึกชักขยับไปเก็บนิดนะ
ต้นไหนก็ได้ค่ะ
ตรงนี้แหละสวยดี
เอาสวยๆนะคะ
สวยๆลูก
เก่งนะ ไม่ใช่แต่
ของเด็ก
เพราะมันมันต้องทำเฟสก่อน
เพราะว่าฟันแท้ยังขึ้นไม่ครบ
ใช่
หนึ่งพัน
ของทรายสิ้นเดือนเนี่ยนะท่าน
อืม
ดัดเหรอคะ
เออ ต้องบอกพอดีพอดี
ยังไงเด็กขยันนี่เด็กวัดเด็กวัด
เด็กขยันนะคะ นี่เด็กวัดค่ะ เด็กวัด ขยันมากเช็ดจาน ช่วยแม่ล้างจานเช็ดจานนะคะ
ตามหลวงพี่ไปบิณฑบาตเลย
<laughs> เออว่ะก่อนนะคะ กลับบ้านแล้ว เด็กๆมาไหว้พระค่ะลูก
ขอบใจนะครับ
A few moments later.
Acting ใหม่ acting ใหม
Ding mal.
่
In drei Wochen kriegen wir Glasfaser.
เออ
Ja.
Two hours later.
This is good out. Yeah, yeah, kein Problem, kein Problem, kein Problem.
Okay.
Kein Problem.
<laughs>
Nichts Zwiebeln, äh, Tomaten,
อืม
Ja, das finde ich.
Paprika,
ไม่ควร
wie Salat bei probieren.
Ja, nimm mal. Ja, ich mache das scharfe nichts aus.
Eine
Ne? Aber hier ist nicht.
Probieren wir.
Mm, gut.
อืม
<laughs>
น่าทานมาก อันนี้ของพี่แป๋วนะคะ อุ้ยสเต็กน่าทาน อ๋อ
Durch. Geht raus.
อร่อยเหรอ ริบอายนะ
Ist durch. Ja.
อืม
So, durch.
อืม
Das ist immer roh.
โอ้พีเตอร์
Was willst du roh? Ja, ja, sie will nicht
Fast roh.
ซอฟเหรอ
roh. Sie,
อืม
sie will durch.
อร่อยมาก
Mhm.
อืมนี่คือ
Aber durch ist auch gut.
อืม
Mhm.
อืมแล้วเดนซีซ่าสลัด
Hä?
ซีซ่าสลัด
Welcher hast du? Welchen Salat?
กินไม่เสือ
Gemischte Salat.
Ist gut แต่ไม่ตัว
Ja, ich weiß. Ja.
อร่อย
นุ่ม ละลายในปากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อืม confirm ค่ะ จากพี่แป๋วเลยค่ะ อร่อยมากๆ สเต็กนะคะ นี่ก็อร่อย
Weil er jetzt Fieber hat und nicht in der, aus dem Bett kommt.
อร่อยมากๆเลยนะคะ กินเกลี้ยงหมดทุกอย่างเลย
Letztens wieder Bericht von Trump, in Amerika waren wir, vorgestern kam der
ยังไงคลิปนี้ปูต้องขอลาไปก่อนนะคะ
gesehen hat,
เอา ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
der Trump, der ist ja, der ist ja Roman.
บ๊ายบายค่ะ
In Amerika, der
No more hate. Just admit that you're just afraid.